น้ำนั่นเยอะๆมันจะท่วมเนี่ยไอ้นี่กับ
โอ้
อ่า
นี่กับบุกเนี่ยดังกึกกักกึกกักนี่นะ
นี่นะครับ ก็เข้ามาดู
มันหลุด
ซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆนะครับช่างตู่ก็จะเขาเรียกว่าเราจะมาช่วยซ่อมแซมในราคาที่เป็นธรรม
ใช่ ไม่รู้มันเกี่ยวกับหลังบ้านหรือว่าไงไม่รู้นะแต่
นะครับเราถือว่าความสามารถของช่างตู่เนี่ยก็คือเป็นช่างอเนกประสงค์
หลุด มันมันจะแยกจากทางนี้หรือเปล่า
นะครับ เราไม่ได้คิดราคาที่จะต้องแพงเวอร์ แต่เราจะช่วยกัน
ถ้ารั่ว รั่วก็ต้องรั่วทางนี้
นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าให้ช่างตู่เนี่ย
ไม่รั่วเนี่ย
ไม่ใช่
มีรายได้
มันมัน
นะครับแม่บัวแก้วก็แบ่งปัน
เยิ้มออกมาจากพื้นน่ะ
ใครมีอะไรก็แบ่งปันกันไป
มันจะเป็นงานใหญ่เลยสิ
มันงานใหญ่
ต้องดูมันก่อนนั่นเนาะ
อ่า
อืม
ไหน
นี่มัน
มัน
มัน
รั่วทาง
มัน
รั่วยังไงวันนี้
ไม่เวลาฝนตกหนักๆอ่ะ
อืม
มันจะซึมออกมาจากเนี่ย
นี่มันขึ้น ซึมออกมานี่
มันจะเกี่ยวกับท่อใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เกี่ยวน่าจะเกี่ยว
น่าไม่ใช่เป็นท่อเล็กหรอกนะ
ไม่น่า
อืม
ดูดูไว้ก่อนอืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ท่อเล็กครับท่อใหญ่
ไม่ท่อเล็กอย่างเงี้ย
ท่อใหญ่เนี่ยหมดเลย
ก็ดูไว้ก่อนก็
อ๋อ
กระเบื้องหลุดหมดเลยแกนิโต้ด้วย
ดูไว้ก่อนอ่านะ
<laughs> เออนั่นเลื่อนมันเลื่อน
นี่แกนี่
แต่ก็ให้ดูไว้ก่อนนะ
อ่านะครับ จ้า
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็จะรีบมาทำต้องถามลูกชายจ้ะ
อ่าเดี๋ยวพอมา ค่อยๆมาทำจ้ะโอเคจะค่อยๆซ่อมแซมบ้านกันไปดูแลกันไป
ตอนนี้เราต้อง ศึกษา จ้ะ
ดูใหม่โอ้โหนี่หมดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว